สวัสดีหลังจากห่างหายไปนานก็ไม่ได้มานะครับ ก็พอดี ก็ทรัพย์สินที่ผมโปรดที่สุดนะครับ ก็ได้ร่วงลงมาลดเซลล์ราคาถูก รอบนี้ก็จัดเข้าไปเท่าที่จำนวนเงินที่มีอยู่นะครับ ก็จัดไปเรื่อยๆครับ จัดไปเรื่อยๆ รอบนี้ก็จัดเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็ <laughs> มันนี่เงินกระดาษมันหายากนะช่วงเนี้ยนะเศรษฐกิจอย่างนี้ตอนนี้ผมอยากจะมาพูดเรื่อง บิตคอยน์กับเงินดิจิตอล บิตคอยน์เนี่ย คุณสมบัติของมันนะรู้เลยว่ามันมีจำนวนจำกัด และมันมีต้นทุนจริงๆ ต้องลองไปศึกษาดูต้นทุนจากหลายๆอย่างนะครับ คุณลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับมันมีต้นทุนจริงๆ มันไม่ใช่เหมือนแชร์ลูกโซ่ที่คนไปเพ้อเจ้อว่ามันมาชวนแล้วทำให้ไอ้คนชวนเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์ได้กำไร แต่ผมถามว่า อย่างผมเนี่ยบอกว่าให้ลองไปศึกษาบิตคอยน์ให้ลองไปเก็บบิตคอยน์เนี่ยผมได้อะไรจากคุณผมไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่ผมได้คือ ผมรู้สึกว่าผมได้บุญที่ให้ความรู้ให้คนเตือนสติคนนะครับ ให้ไปเก็บสิ่งที่มีค่าที่สุด ซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่โง่มาต้องนานตั้งแต่ปี 8-9 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเห็นบิตคอยน์เหรียญละแสน ผมก็คิดเหมือนกันนี่แหละว่าแชร์ลูกโซ่แชร์ดอกทิวลิปนะอะไรต่างๆนานานะครับ จนผมมาประสบปัญหาเรื่องหุ้นประเทศไทย ซึ่งผมยอมรับว่าหุ้นไทยเนี่ยกลต.มันเฮงซวย ยืนยันกลต.เฮงซวย ตอนนี้ก็มีพี่เดลที่วิ่งไป PE เกือบจะ200กว่าเท่าแล้ว ก็ยังไม่ทำอะไร แต่เขาวิ่งไปถึงจุดหนึ่งรายย่อยเข้าปุ๊บคุณก็ไปทีเขานะครับ แจ้งเตือน มันเป็นอะไรที่แย่มาก ผมเนี่ยเพิ่งมาศึกษาบิตคอยน์ได้ประมาณปี2ปีก็จากการเจ๊งหุ้นมานี่แหละนะครับ คือถามว่าเจ๊งการลงทุนเจ๊งไหม คือมึงลงทุนเนี่ย แต่หุ้นมึงลงอ่ะ ปันผลไม่ได้ไม่เท่าเดิมอ่ะ มึงเจ๊งไหมล่ะ หรือว่าไม่ขายไม่ขาดทุนก็แล้วแต่คิด แต่กูมองอนาคตไม่มีว่ะ ผมมองอนาคตบิตคอยน์แม่ง4ปีโต 100% ว่ะ โตจากอะไร โตจากจำนวนเหรียญที่ลดลงนะครับ อ่ะ วันนี้เรามาจะพูดถึงเงินดิจิตอล คุณรู้ไหมเงินดิจิตอลเนี่ย มันก็คือหยวนดิจิตอล บาทดิจิตอล ดอลลาร์ดิจิตอล เปรู เปโซดิจิตอล ปอนด์ดิจิตอล ทุกอย่างเนี่ยเป็นดิจิตอลได้หมดเลย แล้วถามว่าเงินดิจิตอลมันต่างอะไรกับเงินปอนด์ เงินบาท เงินดอลลาร์ เงินเปโซ เงินหลายๆอย่างเนี่ย เงินเยนเงี้ย เงินหยวนเงี้ยมันต่างกันไม่ต่างครับ แค่มันเอามาอยู่บนแพลตฟอร์ม เอามาอยู่บน หน้าจอเราเป็นดิจิตอลแต่ถามว่ามึงผลิตเพิ่มได้ไหมมันผลิตเพิ่มได้ตลอดเวลาครับ ผมอยากจะผลิตบาทเพิ่มก็ผลิตไปทุกคนผลิตได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นหยวนเป็นอะไรเนี่ย ไอ้คำว่าดิจิตอลเนี่ยมันทำให้ดูดีขึ้นมาเฉยๆแต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวันก็คือเงิน fiat ต่อไปทุกวันนี้เรียกเงิน fiat ใช่ไหมต่อไปเราก็เรียกว่า เงิน fiat ดิจิตอล นี่เราเรียกหยวน fiat หยวน fiat ดอลลาร์ เงิน fiat บาทเราก็เรียก fiat ดิจิตอลมันก็ผลิตได้เรื่อยๆเพียงแต่มันปรับเปลี่ยนรูปแบบของเราเข้าไปอยู่ในแอป ซึ่งมันจะไม่ต้องมาเสียค่าพิมพ์ธนบัตรค่าพิมพ์เหรียญอีกต่อไป ในอนาคตแค่นั้นเองไม่มีอะไร นะครับนี่ถามว่าเงินดิจิตอลเนี่ย มันมีค่าอะไรสำหรับผมมันไม่มีค่าหรอกมึงจะทำดิจิตอลไม่ทำมึงก็ไร้ค่าเหมือนกันอย่างเงินบาทเนี่ยมึงก็ใช้บัตรมึงก็ใช้ธนบัตรซื้อได้เหมือนกันมึงจะใช้สแกนก็ได้เหมือนกัน คือการทำดิจิตอลคือเงินสแกนแต่ช่องทางของดิจิตอลที่เขาจะทำเนี่ย มันรวดเร็ว มันไม่ต้องผ่านคนกลางอย่างแบงก์ อย่างเงี้ยมันไม่ต้องผ่าน อนาคต หุ้นแบงก์ก็จะจมดิ่งลงไปนะครับ ผมมองเลยผมทายไว้เนี่ยอนาคต หุ้นแบงก์ก็จะลำบาก เพราะมึงจะมาเอารัดเปรียบกูไม่ได้อีกแล้ว แม่งฝาก1 บาท บาท50มึงปล่อยกู้ 6-7 บาทแม่งส่วนต่าง 5-6 บาทมึงจะไม่กำไรได้ไง แต่อนาคตลำบากครับ มันจะมีโทเค็นออกมาหุ้นของเราเนี่ยจะไปอยู่บนโทเค็นไม่ใช่ว่าจะมาเปิด10 โมง ปิดบ่าย 4:30จะไม่มีละ คือมันเป็นสินทรัพย์ที่คุณจะต้องสามารถซื้อขายได้24 ชั่วโมงเว้ย มึงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะ มาแม่งเปิดปิดอย่างผมเนี่ยแม่งต้องมากหรอกถ้าเรา เล่นหุ้นเนี่ย ดาวโจนส์แม่งลง1,000 จุดตื่นเช้ามากูนี่ทำผมยังไม่ทันทำอะไรเลยแม่งหุ้นกูหายไปแล้ว ความเสมอภาคไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นหยวนดิจิตอลมันก็คือการที่ เอาเงินดิจิตอลมันก็คือการที่เราออก มาแทนเงินบาทเงินหยวนเงินเปโซเงินเยนเงิน วอนของเกาหลีแค่นั้นเองไม่มีอะไรแต่ถามว่าผลิตเพิ่มนั้นผลิตเพิ่มเรื่อยๆนะครับต่างกับบิตคอยน์ที่มีจำนวนจำกัด มากมีแค่21 ล้านเหรียญ แล้ว คุณจะ ตั้งเครื่องผลิตเพิ่มยังไงวันหนึ่งก็ได้แค่ตอนนี้วันหนึ่งก็ได้แค่450เหรียญแค่นั้นเอง มึงจะสร้างโรงงานสร้างเหมืองขุดยังไงก็ทำไม่ได้ครับเพราะมีจำนวนจำกัดแต่ณวันนี้ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจปุ๊บเนี่ย เงินบาทเงินดอลลาร์พิมพ์เพิ่มได้เลย นะครับทองคำเหมือนกัน ถ้าทองยิ่งแพง การขุดยิ่งง่ายขึ้น เดี๋ยวนี้เขาใช้เลเซอร์ส่องแล้วครับ แล้วก็ใช้สารละลายก็ดูดทองขึ้นมา ต้นทุนก็ถูกลง ของยิ่งแพงคนยิ่งขุดออกมาขาย ตั้งเหมืองทองเพิ่มไปเรื่อยๆ ก็ได้ทองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ บิตคอยน์ ให้มึงเปิดเผยเหมืองมากขึ้นขนาดไหน ก็ไม่สามารถผลิตได้เกินวันละ 450 เหรียญนะตอน cycle นี้นะ cycle นี้ แค่นั้นเอง นี่คือความแตกต่าง สินทรัพย์ที่มันยิ่งแพงมันหายากขึ้น มันไม่ได้หามากขึ้น แค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้ ผมหลงไหลในบิตคอยน์ นะครับ เพราะนั้นดิจิตอลเงินดิจิตอลคุณตีไปเลยก็คือเงินปกติ เพียงแต่เอามาอยู่ในรูปแบบของดิจิตอลมาอยู่รูปแบบของแพลตฟอร์ม แต่การโอนเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรามาทำหยวนดิจิตอลอะไรดิจิตอลคือไม่ต้องไปขอธนาคารขอ ธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธนาคารแห่งชาติของแต่ละประเทศ คือมันจะโอนได้เลยแค่นั้นเอง แต่ถามว่ามันต่างกันไหมไม่ต่างครับมันเฟ้อเหมือนกัน เพราะมันสามารถพิมพ์ได้เรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ลองดูนิดนึง นะครับ ผมกราวบิตคอยน์เต็มไร่แล้วนะครับ แล้วผมก็เข้าใจระบบมาดี ก็ใครไม่เข้าใจก็ซื้อเท่าที่ลุงโฉลกบอกครับ ซื้อเท่าที่มีความรู้นะครับ แต่ผมถ้าลงปุ๊บ short ทันที ไม่เคยเห็นว่ากำไรขึ้นลงเนี่ย ผมบอกเลยกำไรขึ้นลงเนี่ยโอ้โหแม่งเห็นเป็นว่าเล่นเลย แต่เป็นการฝึกสมาธิเราว่า ฝึกความอดทนนะครับ ว่าเราจะอยู่กับมันได้ไหม ผมฝึกมาได้หลายรอบแล้ว เพราะมันขึ้นลงตลอดเวลา เป็นการฝึกสมาธิ และฝึกความบั้นปลายของเราว่า เรา จุดหมายของเราคืออะไร จุดหมายของเราคืออะไร จุดหมายของเราคือ <coughs> บำนาญตอนเกษียณ แล้วเราก็ทำให้เราผ่านมาได้นะตอนนี้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ